มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนส่องชีวิตล่าสุดอดีตดาราดัง ผันตัวทำเกษตร ไม่ติดหรู เลิกซื้อแบรนด์เนม เงียบหายไปจากวงการบันเทิงนานเกือบจะ 20 ปีนะคะสำหรับอดีตนางแบบแล้วก็นักแสดงชื่อดังอย่างแชมเปญเอ็กซ์หรือว่าจันเพ็ญ ชุนศรีที่ล่าสุดนะคะ ผันตัวมาทำอาชีพเกษตรที่จังหวัดสระแก้วค่ะ บนที่ดินหลายร้อยไร่ แต่ว่าช่วงหลังทราบว่าเธอเดินทางเข้ากรุงเทพไปบ่อย เพื่อมาเปิดบูธขายของ โดยเจ้าตัวได้มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตในปัจจุบันนะคะว่า ตอนนี้ชีวิตมีความสุขกับความพอเพียง กินง่ายอยู่ง่าย ปลูกข้าวกินเองไร้สารเคมี ส่วนสามีช่วงนี้ก็บินไปทำงานในหลาย ๆ ที่ ช่วงนี้ได้เจอกันน้อยลง แต่ทั้งคู่ไม่มีปัญหาใด ๆ ทั้งสิ้น สุขภาพถึงจะเป็นสาวชอบดื่มแต่ก็แข็งแรงดีไม่มีโรคภัย หรือว่าเรื่องทุกข์ใจในตอนนี้ เช่นเดียวกับเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม ที่เคยมีเยอะมากแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ขายและให้คนอื่นหมดแล้ว ตอนนี้เวลาจะออกงานก็ต้องไปหาเช่าที่อื่น ไม่คิดอยากจะมีแบรนด์เนมแล้วรู้สึกชีวิตอยู่ได้กับความเรียบง่าย ส่องชีวิตล่าสุด อดีตดาราดัง ผันตัวทำเกษตรไม่ติดหรู เลิกซื้อแบรนด์เนม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ